สวัสดีจ้า พี่น้องมาเดี๋ยวกิน มื้อนี้สิพาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวหม้อ หม้อหม้อหม้ออัดความร้อน หม้ออัดความร้อนตุ๋น ตุ๋นตีนไก่แล้วก็น่องไก่ตุ๋นตีน ตุ๋นตีนไก่ให้เปื่อยไวๆ ตุ๋นตีนไก่ให้เปื่อยไวๆเราบ่ต้องท่าโดน เราบ่ต้องท่าโดนแล้วก็ เราบ่ต้องคอยดู คอยเบิ่งคอยคน เราใส่หม้อเราใส่หม้ออัดความร้อนอัดความดันหม้อหม้อความดัน หม้อความดันตุ๋นเนื้อตุ๋นนั่นไปถ้าอันนี้เขาเขาเขาเอาไปถ้านึ่ง นึ่งผักนึ่งอิหยัง นี่จ้ะ มาเริ่มกันเลยนะ เอาน้ำใส่ก่อนนะจ๊ะ เอาน้ำใส่พอดีพอดีน้ำใส่ เอาน้ำใส่ เอากาน้ำใส่ น้ำลิตรหนึ่ง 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 เครื่องปรุงเอ่อเครื่องใส่มีมีตีนไก่ มีน่องไก่ น่องไก่น่องน้อยน่องใหญ่แล้วแต่เด้อจ้ะ แล้วก็ กะหล่ำ แครอท กะหล่ำแครอท กระเทียม แล้วก็คะนอ ที่จำเป็นผงพะโล้ ใส่ผงพะโล้เลยเด้อจ้ะใส่ผงพะโล้ลงไปเลย ผงพะโล้เด้อจ้ะ ใส่ผงพะโล้ลงไปเลย ซองหนึ่งเด้อจ้ะน้ำลิตรหนึ่งผงพะโล้ กระเทียม แล้วก็ ตีนไก่ใส่ลงไปเลยจ้ะ เอาค่อย เอาสิตุ๋น แล้วก็ ไก่ น่องไก่ลงไปเลย น่องไก่ แล้วก็ตามด้วยผักด้วยจ้ะ ถ้ามักผักหยังก็เอาลงไป ปึ๊บ แล้วก็ใส่แครอท มีหัวไชเท้าใส่หัวไชเท้าด้วยจ้ะมันมีแครอทใส่แครอทบ่มีหัวไชเท้า ใส่ลงไป ใส่คะนอลงไปน้ำจากก้อนสองก้อน อืม สองก้อนสามก้อนว่ากันไปเด้อจ้ะ ไผมักนัวก็ใส่หลาย อันนี้หนูใส่สามก้อน ปึ๊บ แล้วก็ใส่ใส่ซีอิ๊วดำ ลงไปจักหน่อย ปึ๊บ เอาก็ปิดฝาจ้ะ ปิดฝา ปิดฝาปิดฝาก็เปิดแก๊ส เรียบร้อยแล้วก็ทา ทาจนกว่ามันเดือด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  ถามมันก่อนสุกแล้วค่อยเข้ามานั่นแล้วจะประมาณ สี่สิบนาทีหรือน้อยกว่านั้นน้อยน้อย น้อยกว่าเฮาคิดอันเฮาตุนเองคันถ้าเฮาตุนเองก็ชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงมันก็สิน้อยกว่า เดี๋ยวมาพ้อกันเด้อจ้าเด้อ พี่น้องได้เวลาแล้วจ้ะ สี่สิบนาทีจ้ะอบอันต้มในหม้อสี่สิบนาทีเฮามาเปิดกันเลยเนาะเฮามาเปิดเบิ่งว่ามันสิเปื่อยบ่ ปั๊บ นี่จ้ะ ไปเปื่อย โอ้เปื่อย ไปเปื่อยจ้ะผักกะเปื่อยตีนไก่กะเปื่อย ไปเปื่อย หม้อ ตุ๋นไปเปื่อยแล้วพี่น้องซิเบิ่งตีนไก่ อืมฮ้อนฮ้อน อืม เปื่อย เปื่อยดีเปื่อยดี เปื่อย เห็นบ่ หม้อตุ๋นไก่ ตุ๋น ตุ๋นตีนไก่ตุ๋นไก่อยู่ในอันเฮ็ดหม้อ เฮ็ดน้ำก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดน้ำก๋วยเตี๋ยวอยู่ในหม้อหม้อ ความดัน แต่น้อยเรามาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกันเด้อจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง เฮาตุ๋น ตุ๋นไก่ตุ๋นตีนไก่แล้วก็น่องไก่แล้วแล้วเนาะเฮ็ดน้ำซุปเฮ็ดน้ำหยังแล้วแล้วด้วย ด้วยหม้อแรงดัน เอาไว้เทื่อหนึ่งนั่นเอาไว้ถ้าตุ๋น จาก จาก จากที่เราเคย ตุ๋นในหม้อในหยังเราก็มา ลองเฮ็ดอันนี้ไวกว่าปกติเราสิตุ๋น ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งเนาะตุ๋นตีนไก่ ตีนไก่กับน่องไก่เนาะชั่วโมงครึ่งเราตุ๋นใส่หม้อนี่ สี่สิบนาทีลองเฮ็ดมาแล้วมื้อนี้สี่สิบนาทีเนาะจ้ะเนาะสี่สิบนาทีเปื่อยเปื่อยดีเปื่อยดี เปื่อยดี ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ เฮ็ดกินง่ายๆไวๆเฮาเฮาบ่ต้องมาท่า ว่า ยามใดมันสิเปื่อยยามใดสินั่นสี่สิบนาทีสี่สิบนาทีฝามันสิฮ้องงี้ฝามันสิฮ้องฮ้องฮ้องเฮาก็ปิดแก๊สเฮาก็ท่าจักห้านาทีเฮาก็เปิด เปิดควันออก มันก็ง่ายง่ายกว่ากันเนาะจ้ะเนาะมาจ้ะมื้อนี้เฮามาเฮ็ดมาลวกเส้นเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวนี่เส้น ไปซื้อเส้นเส้นน้อย เส้นน้อยอยู่ร้านเอเชีย ร้านอาหารไทยอาหารเอเชียมา เส้นน้อย ลวกเส้นกันค่ะ กินผู้เดียวบ่ลวกหลายเนาะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ มาลวกเส้น นี่จ้ะลวกเส้น บ่มีผักเลยจ้ะผักบุ้งผักหยังก็บ่มี นี่จ้ะ น้ำเดือดๆ ใส่หอมเจียว หอมเจียว หอมเจียว น่องไก่เลยจ้ะ คนหน่อยให้ <laughs> ตักตีนไก่แล้วจ้ะต้มไปเปื่อย ไปเปื่อยแค่สี่สิบนาที กินไก่ ใส่หอม พริก แล้วนะจ้ะก๋วยเตี๋ยวตีนไก่ ทำโดยจากหม้อตุ๋นอัดความดัน เออ ก๋วยเตี๋ยวไก่เสร็จแล้วจ้า เห็นบ่จ้ะก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวไก่เสร็จ เฮ็ดจาก หม้อตุ๋นอัดความดันง่ายๆ แค่สี่สิบนาที บ่ต้องท่าถึงชั่วโมง มื้อนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ครับ